บางคนก็
อะไรเงี้ย
หมดเป็นแสนเป็นล้านนะกกหูไม่ได้ดม
โกหกไม่ได้
แล้วพี่เฉินหมดไปเท่าไหร่อ่ะ
เสร็จเสร็จตลกหมด
โอ้ย
<laughs>
ไม่หมด
เอ๊คุยได้ใช่ไหมเนี่ยเรื่องเก่ามันผ่านไปแล้วนะ
ได
เอ้ อ
คนก็บ้านอ่ะคนก็บ้านอ่ะ
เออ
เพราะว่าอย่างพวกเรามันก็เหมือนไงก็ศิลปินด้วยกัน
เรื่องเก่าผ่านไปแล้ว
ชอบพอกันก็ว่ากันไป
นะ
เอาเลยเอา
เดี๋ยวขอชิมก่อนมาพี่เชิญกินด้วยกัน
ลองเลยลองเลยเอาลองยังอิ่มอยู่ตามสบายเลยเอาเลยเอาเลยเซิร์แซ่บเซิร์แซ่บ
มายับมายับมา
จะมาพี่เฉินจะมาอีกนิดนึงพี่เฉินหน้าพี่เฉินบังโดนเสาบังอยู่โอเค
นะยับมา
ครึ่งเดียวมันจะดูหน้าตาดีกว่านะ
เออ
โอเค
อันนี้ยำแหนม
ยำแหนมยำ
ยำแหนมข้าวกรอบค่ะโอ้เขามีอาหารหลายอย่างไหนเขาเปิดแล้วเขาก็ทำแบบ
ข้าว กรอบ
ครบวงจรนะจ๊ะทุกคน
โอ้ยังมีเยอะนะเมนูเยอะแยะเลย
กินจนกินไม่หวาดไม่ไหวนะ
ตรงก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างที่แนะนำไปที่แรก ของหวานก็มีนะพวกลอดช่องลอดช่องไทยสิงคโปร์ขนมถ้วย
อืม
อืม
หมูเต๊ะ
อืม
เกี๊ยวทอดเฟรนช์ฟรายกล้วยทอด
อร่อยอร่อย
ถูกปากไหมแม่
หมูเจ๊มา
รูปหมูสะเต๊ะ
เนี่ยนี่มาแล้วหมูเต๊ะหมูเต๊ะ
กุ้งกับฝากวางตรงนี้
นี่ก็ทีเด็ดเลย
ขอใบไอ้นี่อีกได้ไหมเนี่ย
ชมพู่
จ้ะ
แม่
อืมอืม หนูหิวหนูไม่รู้จะอะไรใส่ปากก่อน
เอาเลย
<laughs>
อร่อยอร่อย
อะไรอะไรก็ใส่ไปก่อนเลย เหลือช้อนไว้ก็ยังดี
อืม
คืนยาก
เดี๋ยวจะลองนี้นะ
อันนี้เมนูแนะนำของทางร้านตำอะไรนะ
ตำตีน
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 ตีนเต็มครก เต็มจาน แซ่บอ่ะ
อืม อร่อย
อ่ะตีนตีนนี่แบบตุ๋นแบบนุ่มละลายในปากเลยนะอ้าวเข้าไปในดูดมันละลายแล้วไม่เชื่อลองเลย
ร้านนี้ก็คือจุด ตีนคือเป็นจุดขายเลยใช่ไหมเป็น
ครับ ใช่
signature ของร้าน
แมน
เมนูเกี่ยวกับตีน
ดูกระเดี่ยวเคี้ยวกินได้เฉพาะกระดูกข้อมันนะใช่ไหมนุ่มไหมละลายในปาก
อือหือ อือหือ
แต่ไอ้ไอ้ไอ้กระดูกนี่อย่าไปอย่าไปกินเด้อมันจะคาคอ
ใครจะไปกินได้อะ แต่พวกข้อเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันรื่นหายไปเลยนะ
เออ
อ่าใช่
ฮะ
ไม่รู้เขาทำไงกับตีนมันแบบมันมันมัน
ตุ๋นดิตุ๋น
ทำไมตีนเปื่อยขนาดนี้
ตุ๋นตุ๋น
อือหือ
ดูกระเดี่ยวเคี้ยวกินได้เอออันไหนกินไม่ได้ก็ทิ้งไป
อืม อร่อยอร่อยค่ะทุกคน
ไอ้กระดูกที่กินไม่ได้นี่ก็เก็บสะสมไว้นะไม่ต้องทิ้งก็ได้
เอาไปไปใส่หม้อตุ๋นคืน
เอาเอาไป เฮ้อ เอาไปเที่ยวรอบโลกกับเจี๊ยบเชิญยิ้ม
อืม
สะสมไว้สองตันแต่มันพาไปเที่ยว
อืมเนาะ อร่อยค่ะ
จ้ะ
เดี๋ยวลองนี่ดิ
เออเป๊ะ
หมูเจ๊ะ
โอ้ไม่มาตรงกับเสาร์อาทิตย์ พี่โน้ตมา
ไม่นี่จังหวะมัน
ไม่ได้
อืม อืม ปอนเนี่ย หมูเตะอร่อยลูก
ครับ
ปอนชอบเลยอ่ะ เดี๋ยวสั่งไปฝากที่โรเทอร์ด้วย ลูกสะใภ้เดี๋ยวแม่จะสั่งลูกไปฝาก
ลูกสะใภ้
ไปลูกชาย
ของลูกชาย
อ้าวก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว
อืมอืม
เอาเด้อตามสบาย